เปิดเส้นทางรักโต้งทูพีปางกัญญ์ณรัณ เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนสู่คนรัก เคยเลิกลากันแล้ว กลับมาคบกันใหม่ มีโมเมนต์สวมแหวนหมั้นให้กันแล้ว ก่อนถึงวันจบความสัมพันธ์ หลังจากที่มีกระแสข่าวลือรักร้างแบบเงียบๆของนางเอกสาวปราง กัญญ์ณรัณกับแรปเปอร์หนุ่มสุดหล่อโต้งทูพี ที่ถูกจับตามองทั้งไลค์รูปคู่บน ไอ จี ไม่ได้กดไลค์ไม่ได้คอมเมนต์กันและกัน จนกระทั่งล่าสุดพิธีกรข่าวบอยวันบันเทิง ได้อ้างอิงแหล่งข่าววงในโดยระบุว่า ทั้งคู่ได้ยุติความสัมพันธ์กันไปเป็นที่เรียบร้อย เป็นการจบด้วยดีไม่มีเรื่องของมือที่สามแต่อย่างใด เรียกว่าข่าวดังกล่าวนั้นสร้างความตกใจให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมาก ข่าวการเลิกราของปางโต้งทำให้เกิดแฮชแท็กโต้งปางติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไทยทันที เรียกว่าเป็นคู่รักคนดังที่หลายคนเสียดายเป็นอย่างมาก นอกจากนี้แฟนๆ ยังพร้อมใจกันส่งกำลังใจดีๆให้กับคนทั้งสอง ให้ก้าวผ่านช่วงเวลาดังกล่าวไปให้ได้พร้อมๆกับแรงเชียร์ให้ปางโต้งกลับมารักกันอีกครั้ง เพราะเมื่อเข้าไปย้อนดูภาพต่างๆ คลิปน่ารักน่ารักของทั้งสองใน อินสตาแกรม ทำให้เห็นถึงความทรงจำดีๆ รัก สิบ ปีทุกช็อตถึงความผูกพันก่อนที่ปัจจุบันจะมีข่าวเลิกลา จุดเริ่มต้นความรักของโต้งปาง โต้งเป็นเพื่อนของปางในมหาวิทยาลัย ทั้งคู่มีโอกาสเจอกันในงานอีเวนต์งานหนึ่ง โต้งบอกกับเพื่อนว่าอยากจีบปาง ซึ่งเพื่อนก็เตือนว่าจีบไม่ติดหรอก อย่าจีบเลย พ่อแม่ปางคอยไปรับส่งทุกที่ แต่โต้งก็พยายามจีบเรื่อยๆ พยายามเข้าทางเพื่อนจนในที่สุดก็ได้คุยกัน ตอนที่ตกลงเป็นแฟนกันนั้น เป็นช่วงอายุประมาณ ยี่สิบ ปี คุยกันมาได้สักระยะ โต้งโทรหาปางตอนดึกแล้วถามว่า คุยกันมาขนาดนี้เราเป็นแฟนกันได้หรือยัง ปางก็ตอบไปสั้นๆแค่อืม สถานะของทั้งคู่จึงเริ่มต้นเป็นแฟนกันนับแต่นั้น เคยเลิกกันไปแล้วหนึ่งครั้ง ตอนคบกันได้ประมาณสี่ปี ทั้งคู่ต่างมีเส้นทางอาชีพเป็นของตัวเอง ปางเป็นนักแสดงสาวที่มีชื่อเสียง ส่วนโต้งเป็นนักร้องแรปเปอร์สุดฮอต โดยหน้าที่การงานที่ทำให้ทั้งคู่แทบไม่มีเวลาให้กันเลย ชีวิตของโต้งเริ่มต้นทำงานตอนกลางคืน ขณะที่ปางสี่ทุ่มกลับบ้านแล้วแปดโมงตื่นเช้าไปทำงาน แม้ทั้งคู่อยากอยู่ด้วยกันแต่ก็ลำบาก สุดท้ายปางตัดสินใจจบความสัมพันธ์ครั้งนี้ ซึ่งทั้งคู่ยืนยันว่าไม่มีเรื่องของมือที่สามแต่อย่างใด ปางให้เหตุผลว่าการเจอกันแต่ละครั้งก็เหนื่อย ต้องพยายามมากจนท้อ อีกทั้งตอนนั้นงานเยอะ มีหลายอย่างต้องโฟกัส เธอเองก็มีความฝันอยากจะทำเพื่อครอบครัวมากมาย แต่ต้องมาแบ่งเวลาเรื่องแฟนอีก จึงไม่ไหว ซึ่งโต้งก็ช็อกและตกใจมาก ทำให้ทั้งคู่หายจากกันไปนานถึงสองปี เลิกลากันนานสองปีก่อนกลับมาเป็นเพื่อนกัน หลังจากที่โต้งไปบวช ปางก็ได้ไปคอมเมนต์อนุโมทนา และได้คุยกันบ้าง โดยครั้งหนึ่งที่ทำให้ปางรู้สึกผิดมากก็คือ ปางกำลังก้มเล่นมือถือและเดินข้ามถนน เงยหน้ามาเจอโต้ง เดินออกมาจากร้านหนึ่ง ปางตกใจมากรีบเข้าไปหลบหลังพุ่มไม้ แต่หันมาอีกทีก็คือ โต้งกำลังยืนมองปางอยู่ จึงคิดว่าถ้าตัวเองโดนแบบนี้คงรู้สึกแย่มาก ปางจึงส่งข้อความไปขอโทษ ทำให้ทั้งคู่ได้กลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอีกครั้ง ปางโต้ง รีเทิร์นรักเริ่มต้นใหม่กับคนเก่า หลังจากที่ทั้งคู่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาปีกว่า ก็เริ่มมีแฟนคลับจับสังเกตจากอินสตาแกรม เนื่องจากมีหลายภาพที่เหมือนไปเที่ยวด้วยกัน แม้จะไม่มีภาพคู่ก็ตาม กระทั่งทั้งคู่ยอมรับว่ากลับมารีเทิร์นกันอีกครั้ง หลังจากที่ฝ่ายชายขอโอกาส ซึ่งระหว่างที่เลิกกันไปทั้งคู่ก็ไม่ได้มีใครเลย ปางยอมรับว่าครั้งแรกที่คบกันทั้งคู่ยังเด็ก แต่รอบสองนี้ทั้งคู่โตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เข้าใจกันและกันมากขึ้น พร้อมที่จะปรับตัวเข้าหากันทั้งสองฝ่าย ทำให้ความรักครั้งนี้ลงตัวมาก ครอบครัวของปางก็ยอมรับโต้ง ได้เจอและพูดคุยกันตามปกติ มีไปกินข้าวและไปที่บ้านของปางด้วย โต้งคุกเข่าขอแต่งงานปางที่นิวยอร์ก ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โต้งได้คุกเข่าขอแต่งงานปางจากทริปเที่ยวนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก ซึ่งปางก็ตอบตกลงและสวมแหวนถ่ายรูปกับโต้ง ชาวเน็ตเริ่มจับสังเกตปางไม่สวมแหวนมั่น ในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังปางถูกขอแต่งงานได้ประมาณ ห้าถึงหก เดือน หลายคนเริ่มสังเกตว่า ปางไม่สวมแหวนมั่นเหมือนช่วงแรกๆ แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะติดถ่ายละคร อาจจะทำให้ไม่สะดวกในการถอดและใส่บ่อยๆ โต้งโพสต์สตอรี่คล้ายข้อความบอกลา หลังมีข่าวโยงว่าโต้งและปางอาจจะเป็นอีกคู่ที่เลิกกันตามข่าวลือ และเริ่มมีคนพูดถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่มากขึ้น โต้งก็ออกมาโพสต์ภาพโมเมนต์ต่างๆ ที่ได้ใช้เวลาร่วมกับปาง พร้อมเขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษ ที่มีความหมายว่า ฉันรู้สึกซาบซึ้งทุกช่วงเวลาที่มีคุณอยู่ในชีวิต และมันจะเป็นแบบนี้ตลอดไป จากสตอรี่ของโต้งดังกล่าว หลายคนก็ไม่กล้าฟันธงว่า นี่เป็นการง้อหรือการบอกลา อีกทั้งเมื่อไปส่องอินสตาแกรมของสาวปาง ก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่มีการโพสต์ภาพตอนไปเที่ยวทะเล และภาพโปรโมทละครเรื่องฟ้าเพียงดิน ที่กำลังจะถึงตอนอวสาน โดยปางเขียนแคปชั่นว่า ฟ้าเพียงดินตอนจบคืนนี้ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณที่เดินทางร่วมกันมาจนถึงวันนี้ เจอกันค่ะ ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ว่า ไม่ว่าตอนจบจะเป็นยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งในจอและนอกจอ นักข่าวฟันธงโต้งปางเลิกกันจริง บอยวันบันเทิงมีการออกมายืนยันว่าทางโต้งและปางได้จบความสัมพันธ์กันแล้วจริงๆ โดยได้มีข้อมูลมาจากแหล่งข่าวของทั้งสองฝ่าย ยืนยันว่าจบลงด้วยดีไม่มีเรื่องของมือที่สาม แต่สาเหตุที่เลิกเป็นเพราะเวลาใช้ชีวิตของทั้งคู่สวนทางกัน